สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับ Young Story ครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับหัวข้อของการ์ตูนชุดเรียกเขาว่าอีกาครับวันนี้เราจะมาพูดถึงโรงเรียนโฮเซนกันครับต้องยอมรับนะครับว่าในจักรวาลอีกาเราได้เห็นเรื่องราวการต่อสู้มากมายระหว่างโฮเซนกับซุซุรันมาโดยตลอดแทบจะทุกภาคจะต้องมีการเจอกันถ้าว่าถึงเรื่องราวที่ได้มีการอัปเดตล่าสุดนั้นโรงเรียนโฮเซนก็ถือว่าเป็นสถาบันเดียวในจักรวาลอีกาที่มีการอัปเดตข้อมูลล่าสุดซึ่งที่จะแตกต่างจากบางกลุ่มหรือบางสถาบันที่บางกลุ่มนั้นก็ไม่มีข่าวข่าวอัปเดตอีกเลยตั้งแต่จบภาค Worst และด้วย character ของโรงเรียนนี้ที่ดูโดดเด่นอาทิการตัด skinhead ของเหล่านักเรียนระดับลูกน้องหรือโครงสร้างของขั้วอำนาจในโรงเรียนหรือจะเป็นยูนิฟอร์มที่ออกแบบเป็นสีเทาขาวตัดกับสีดำของซุซุรันก็ทำให้ใครหลายๆคนชื่นชอบโรงเรียนโฮเซนเป็นอย่างมากและมีอยู่อีกจุดหนึ่งครับที่เป็นจุดเด่นที่คงความเป็นเอกลักษณ์มาโดยตลอดกับการรวมพลไปสู้กับศึกใดศึกหนึ่งซึ่งมาวันนี้แหละครับเราจะมาย้อนชมกันหน่อยกับฉากรวมพลของกลุ่มนักเรียนโฮเซนว่ามีฉากไหนที่ดูทรงพลังหรือน่าขนลุกกันบ้างครับฉากที่หนึ่งย้อนไปนานหน่อยนะครับสำหรับ Crows Zero สอง กับฉากย้อนอดีตที่เล่าไปถึงตอนที่โฮเซนที่มี Makio Bitou เป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดได้นำทัพโฮเซนมาเจอกับซุซุรันที่ในตอนนั้นคาวานิชินำกองกำลังที่อยู่ในการดูแลของเขามาเผชิญหน้ากับพวกของ Makio ซึ่งฉากนี้เราจะเห็นได้ว่าโฮเซนในรุ่นของ Makio นั้นเป็นรุ่นที่มีกำลังกายและกำลังใจที่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากๆและน่าจะเป็นเพียงไม่กี่การต่อสู้ที่เราสัมผัสได้ว่าโฮเซนเข้าใกล้ชัยชนะมากกว่าครั้งใดๆฉากที่สองก็ยังอยู่กับ Crows Zero สองนะครับที่เป็นฉากโฮเซนในรุ่นของนารุมิได้เปิดฉากการลอบโจมตีกลุ่มนักเรียนซุซุรันในแต่ละคนไม่ว่าจะเป็นฝั่งของกองทัพซิริสวะหรือว่า จี พี เอส โดยเรียบครับจะมีโชจินะครับที่โดนหนักกว่าเพื่อนถึงขั้นต้องเข้าโรงพยาบาลกันเลยทีเดียว
มึงพอทำไม
モラルを語るティーブイ、軽くずこけちゃって大衆も評論家、うさんくさい正義さ。
ยังไม่ได้บอกให้พอเลย
แต่ฉากนี้ผมชอบอยู่ฉากหนึ่งครับคือฉากที่ยูจิขอต่อไฟเพื่อจุดบุหรี่เป็นการแสดงถึงความไม่เกรงกลัวพวกกองทัพโลนซ่าเลยแต่ผลสุดท้ายก็ยับนะครับ
ขอต่อไฟหน่อยสิ มาซัดกันดีกว่าเว้ย
ฉากที่สามขยับเข้ามาในภาค Bouya นะครับกับฉากการเปิดตัวโฮเซนในรุ่นของทัศยา Bitou ผู้มาพร้อมกับอุดมการณ์ในการล้างแค้นสุสุรันให้กับพี่ชายของเขาอย่างเต็มเปี่ยมซึ่งในช่วงแรกจะมีมาชิดะคาซึโทชิเป็นหุ่นเชิดให้พี่น้อง Bitou เชิดเล่นอยู่ซึ่งในช่วงแรกกลุ่มโฮเซนที่มีมาชิดะคุมอยู่นั้นได้ลงมติกันว่าจะต้องจัดการชายที่ชื่อว่า Bouya ฮารุมิจิให้ได้ก่อนมาชิดะและพรรคพวกโลนซ่าจึงได้จัดทัพไปรุม Bouya ซะเต็มที่ ฉากที่สี่ในช่วงอีเวนต์ พี เอ ดี ปะทะ Snakehead หลังจากที่ Bouya ได้ท้าทายจินไนไปเป็นที่เรียบร้อยตัวของทัศยา Bitou และริวชินจึงได้ขอตัวไปรวมพลของตัวเองมาก่อนซึ่งเรามาโฟกัสตรงทัศยานะครับที่ได้โทรหาฮิเดโยกิน้องชายของเขาให้รวมพวกโฮเซนทั้งหมดเพื่อเตรียมพร้อมกับการต่อสู้ครั้งใหญ่และในฉากการเปิดตัวตรงรถไฟถือว่าเป็นฉากคลาสสิกอีกฉากหนึ่งเลยก็ว่าได้ที่เราได้เห็นกองทัพโฮเซนที่หัวเงาวับเต็มสถานีรถไฟเพื่อมุ่งหน้าไปหาทัศยา Bitou หัวหน้าของพวกเขา ฉากที่ห้าข้ามมาไกลหน่อยนะครับสำหรับฉากนี้ในอีกาภาค Worst ช่วงท้ายเรื่องกับอีเวนต์การต่อสู้สเกลขนาดใหญ่ระหว่างกลุ่มนักสู้จากโทอารุชิกับจักรวรรดิมันจิแก๊งนักเลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่นซึ่งจะมีอยู่ช่วงหนึ่งครับที่บรรดาแก๊งน้องใหญ่ของมันจิได้ร่วมมือกันมาบุกถึงถิ่นโทอารุชิซึ่งแต่ละกลุ่มก็ได้เจอกับขั้วอำนาจของแต่ละขั้วเราจะโฟกัสไปที่โมโมตะคาซุฮิโร่และซูซูกิโทโมมิสุที่ดวงชะตาของพวกเขาได้พามาเจอกับกลุ่มโลนซ่าซึ่งส่วนตัวแล้วเป็นฉากรวมพลที่ประทับใจที่สุดในโคคลิปนี้เลยนะครับกับการเปิดตัวกองกำลังที่มาทีละช่องทีละช่องทีละช่องจนบทสุดท้ายรู้ตัวอีกทีจากที่มีไม่ถึงสิบคนก็กลายเป็นว่ากลุ่มของคาซุฮิโร่และโทโมมิสุก็ถูกพวกของโฮเซนล้อมเอาไว้หมดแล้วซึ่งเบื้องหลังการนำทัพนั้นก็มาจากสกิโมโตะมิซึโนริน้องชายคนเล็กของกลุ่มพี่น้องเกกโคและพ่วงมาด้วยมิคุนิยูคิปีหนึ่งที่แข็งแกร่งที่สุดของโฮเซนในตอนนั้นโฮเซนทั้งหมดได้เข้าปะทะกับกลุ่มมันจิของคาซุฮิโร่และโทโมมิสุจนผลสุดท้ายก็เป็นฝั่งของโฮเซนที่สามารถเอาชนะไปได้นะครับ ฉากที่หกไม่พูดถึงก็ไม่ได้นะครับกับโฮเซนรุ่นล่าสุดที่ได้มีการเปิดเผยมากับโฮเซนในรุ่นของ Sachio Ueda กับการรวมพลการบุกถึงถิ่นของโอยะในการปะทะกันในรูปแบบของสงครามตะลุมบอลซึ่งฉากนี้นะครับพวกโฮเซนต้องเดินทางมาโดยรถไฟฟ้าใต้ดินซึ่งเป็นฉากที่คล้ายคลึงกันมากกับในตอนรุ่นของ Bitou หรือว่าฉากที่สี่ในคลิปนี้ซึ่งในสงครามถ้าไม่มีพี่มุรยามะมาห้ามจากทรงโฮเซนน่าจะชนะโอยะแน่นอนครับ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปการรวมพลของโฮเซนถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับซึ่งทางผมขอใช้เวลาในช่วงท้ายคลิปนี้ในการพูดคุยกับเพื่อนๆพี่ๆกันหน่อยนะครับอย่างที่ผมได้โพสต์ลงไปไม่ว่าจะเป็นช่องทางของชุมชน YouTube หรือว่าแฟนเพจ Facebook กับสถานการณ์ของตัวผมเองที่ไม่มีเวลาโฟกัสกับทาง channel กันสักเท่าไหร่จึงอยากจะมาบอกเพิ่มเติมว่าคลิปต่อจากนี้ไปในช่อง Young Story จะออกช้ากว่าปกตินะครับแต่จะไม่หายเกินไปหนึ่งอาทิตย์แน่นอนครับยอมรับนะครับว่าช่วงหลังนี้ manage เวลาได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับทำให้หลุดโฟกัสไปค่อนข้างมากอย่าว่าถึงในส่วนของ YouTube เลยครับขณะอาชีพเสริมธุรกิจขายเสื้อวินเทจนั้นผมยังไม่มีเวลาได้ไปลงสักเท่าไหร่เลยนะครับแต่ว่าต่อจากนี้นะครับผมจะบริหารเวลาให้ดีกว่าเดิมและจะปรับ balance ของแต่ละอย่างให้ดีขึ้นมากกว่านี้นะครับและอีกสักเล็กน้อยนั่นก็คือผมจะลดคอนเทนต์เกี่ยวกับจักรวาลเรียกเขาว่าอีกาลงนะครับและจะเริ่มทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการ์ตูนเรื่องอื่นให้มากขึ้นและหลากหลายมากยิ่งขึ้นแต่ว่า based on แน่นอนครับว่าจะเป็นการ์ตูนที่ทางผมชื่นชอบด้วยส่วนหนึ่งและจะเป็นแนวลักษณะแบบนี้นะครับนักเลงเลือดร้อนต่อสู้แอคชั่นอะไรทำนองนี้หวังว่าทุกท่านจะชื่นชอบในคลิปต่อๆไปหลังจากนี้นะครับและก็ต้องขอกราบขอโทษทุกท่านด้วยจริงๆที่ช่วงนี้ออกคลิปช้ามากและเรื่องคุณภาพเสียงที่ต่ำลงไปเป็นอย่างมากหวังว่าคุณภาพเสียงในคอนเทนต์ในคลิปนี้จะเป็นที่ชื่นชอบและรับชมได้อย่างสบายใจมากยิ่งขึ้นนะครับโอเคครับและหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ Young Story นะครับยังไงต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ